นิดหนึ่งนะครับผมว่านะ ก็อยู่ไปอย่างนั้นนะครับ ข้าวนี่ ผมยังไม่ได้กินเลยนะครับ ครับผมตอนนี้
หนักสุดในรอบ
โอ้ย
13 ปีคือถัดจากปี 54 ครับ
อันนี้จังหวัดแพร่นะทุกคน
ที่แพร่เนี่ย มีประเด็นที่คุณแม่ลูกแฝด10 เดือนบ้านน้ำท่วมสูงโพสต์ขอความช่วยเหลือครับ10
ดูดิ
เดือน2 คน 10 ขวบ1 คน แม่ทำทุกอย่างหมดแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย แล้วก็โพสต์เป็นเบอร์มือถือกับสภาพน้ำบ้านน้ำท่วม นี่คือโพสต์ล่าสุดก็คือ หลังจากคุณแม่เนี่ยส่งข้อความขอความช่วยเหลือ
ต้องกลับทางเดิมค่ะ
เอาน้องออกมาได้แล้วนะฮะ เห็นว่าเอาน้องใส่กะละมังนะ
ไม่ได้เอาหมวกมาเนี่ยโอ้เอ็นดูไม่ร้องเลย
นี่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  แล้วก็ช่วยกันยกออกมา
โอ้ยหนูเอ้ย
แล้วเอาขึ้นเรือแล้วออกมาแล้วคุณแม่ก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยประสานจนออกมาได้ปลอดภัยทั้ง4คนน่านหน่อยน่านเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนคือน้ำทะลักพนังกั้น
ค่ะ
อันนี้น่านค่ะ
น้ำนะครับแล้วก็ท่อระบายน้ำเข้าไปที่เขตเมืองน่านน้ำท่วมสูงอย่างเช่นที่โรงพยาบาลน่าน วัดความสูงได้30 เซนตอนนี้ชั้น1ประกาศงดใช้บริการ
โอ้ยเนาะ
ที่วัดภูมินทร์เนี่ยจะมีประเด็นคือภาพกระซิบรักบรรลือโลก ปู่ม่านยาม่าน มีภาพให้เห็นไหมถูกน้ำท่วมไปแล้วฮะตอนนี้แต่ว่า
นี่ไง
เห็นว่าเขาพยายามกั้นตัวฝาผนังเนี่ยไม่ให้เข้า ยังไม่ได้รับผลกระทบแต่น้ำเนี่ยท่วมล้อมไว้หมดแล้ว
โอ้ย
ชุมชนบ้านพวงพยอมนะครับน้ำยังท่วมสูงชาวบ้านยังเป็นห่วงออกมาไม่ทันติดอยู่บนชั้น2กันสุโขทัยเนี่ยปภ.ช่วยกันบรรจุกระสอบทรายครับให้ความช่วยเหลือประชาชนจัดเครื่องสูบน้ำต้องเตรียมรับมืออย่างหนักสุโขทัยถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับตอนนี้สำนักงานชลประทานที่4แจ้งเตือนพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำยมจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งจะทำให้น้ำยมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขอให้ศรีสัชนาลัยสวรรคโลกศรีสำโรงเมืองสุโขทัยและกงไกรลาศเฝ้าระวังระดับน้ำด้วยนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารจะลงพื้นที่นะครับไม่ได้ลงในฐานะนายกจะลงในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
หนักเลย
โดยฉันเองมีความห่วงใยอย่างมากนะคะในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งเลยเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหน้ำท่วมหนักแล้วก็มีหลายช่วงหลายตอนที่ต้องลุ้นเรื่องของคนด้วยที่ไปติดอยู่อะไรอยู่นะคะ จริงๆก็ได้คุยกับทางสสทางเลขาพรรคทั้งหมดว่าพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้จะไปลงพื้นที่นะคะ แพร่กับน่านก่อนนะคะแล้วก็ จะไป2จังหวัดนี้แล้วก็ไปกับทางสสค่ะแล้วก็ในส่วนของภาครัฐบาลเองเนี่ยทางคุณภูมิธรรมที่เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะลงพื้นที่ในวันอาทิตย์ซึ่งก็จะแยกกันอย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็จะไปในฐานะของหัวหน้าพรรคนะคะก็จะไม่ได้มีโปรโตคอลหรือพิธีอะไรของนายกรัฐมนตรีก็จะไปส่วนตัวกับสสนะคะก็จะดูว่าสามารถช่วยพี่น้องประชาชนได้มากแค่ไหนแล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวเนี่ยก็
ไปเถอะรีบทำหน้าที่ตัวเอง
ขอส่งแรงใจเป็นอย่างแรกนะคะแล้วก็ได้คุยกันในพรรคเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีสสหลายท่านจากทางภาคเหนือก็ลงพื้นที่กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะที่ประสบภัยพิบัติ
กำลังใจให้ชาวเหนือทุกท่านนะคะ
อ่ะท่านผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่ง